สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่อง Chill Channel ของเรานะคะ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวไหว้พระทำบุญ วัดสวยงามที่วัดเขาพระอังคาร อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วัดเขาพระอังคารเป็นวัดที่มีวัตถุธรรมความงามของวัดพุทธศิลป์ สร้างมาในยุคที่ขอมเรืองอำนาจ ความสวยงามของวัดพุทธศิลป์ผสมกับศิลป์ขอมนะคะ เป็นแนวเดียวกันกับปราสาทหินเขาพนมรุ้งค่ะ ส่วนสถาปัตยกรรม สิ่งก่อสร้างที่เห็นในวัดปัจจุบัน ส่วนใหญ่สร้างใหม่ทับของเก่าค่ะ มีโบสถ์ที่ประยุกต์จากสถาปัตยกรรมหลายสมัย ดูสวยงามแปลกตา เป็นวัดที่มีความสวยงามใหญ่โตแห่งหนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์ มีโบสถ์ มีหลังคาและอาคารต่างๆมากมายนะคะเพื่อนๆ ลักษณะเด่นเป็นวัดที่สร้างเลียนแบบสถาปัตยกรรมสมัยต่างๆ หลายรูปแบบสวยงามมากค่ะ ค่ะสำหรับลักษณะเด่นของวัดเขาพระอังคารนะคะ เป็นวัดที่สร้างเลียนแบบสถาปัตยกรรมสมัยต่างๆหลายรูปแบบสวยงามมากค่ะ แปลกตาและน่าสนใจอย่างยิ่ง ภายในโบสถ์มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง และเรื่องราวพุทธชาดกเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะเพื่อนๆ บริเวณวัดเป็นปากปล่องภูเขาไฟ คาดว่าเคยเป็นที่ตั้งของโบราณสถานสมัยทวาราวดี เพราะเสมาหินแกะสลักสมัยดังกล่าวหลงเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก วัตถุธรรมความสวยงามของวัดเขาพระอังคาร ด้านพุทธศิลป์ เน้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สร้างศรัทธาต่อผู้มาเยือน ได้แก่ หนึ่ง โบสถ์สวยงามแปลกตาแตกต่างจากโบสถ์ทั่วไป เพราะว่าโบสถ์ทรงแปลก ไม่มีช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ และโบสถ์ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง สอง ใบเสมาพันปี ศาสนสถานและโบราณวัตถุอันล้ำค่า มีใบเสมาแปดคู่ ตั้งอยู่แปดทิศอย่างองอาจ สาม พระพิฆเนศงาเดียว สี่ พระพุทธเจ้าร้อยเก้าพระองค์ ห้า ตำหนักศักดิ์สิทธิ์ หก เทวรูป เจ้าเมืองขอม เจ็ด พระปางนาคปกนอกโบสถ์ แปด รอยพระพุทธบาทจำลอง มีรอยพระพุทธบาทจำลองปรากฏชัด สันนิษฐานว่า วัตถุโบราณเหล่านี้น่าจะอยู่ในยุคเดียวกับปราสาทหินพนมรุ้ง หรือมากกว่า สองพัน ปี เก้า พระคันธารราช สิบ พระนอนกลางแจ้ง สิบเอ็ด ปล่องภูเขาไฟ สิบสอง ถ้ำกรรมฐาน และสิ่งที่โดดเด่นคือประติมากรรมการก่อสร้างโบสถ์ ศาลา และอาคาร เลียนแบบสถาปัตยกรรมสมัยต่างๆ หลายรูปแบบ และมีลักษณะเด่นตั้งอยู่บนเขาอังคารเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้ว อีกลูกหนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์ มีเส้นทางศึกษาเรียนประเด็นใหม่นอกจากประเด็นพระพุทธศิลป์ สามารถศึกษาเรียนรู้กับการสร้างปราสาท เนื่องจากห่างจากปราสาทพนมรุ้ง ยี่สิบ กิโลเมตร โดยลงมาจากเขาพนมรุ้ง ถึงบ้านตะเป๊กแล้วเลี้ยวซ้ายมาตามทางที่ไปละหานทรายประมาณ สิบสาม กิโล แล้วเลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวขวาไปอีก เจ็ด กิโล โบราณสถานเก่าแก่ และใบเสมาสมัยทวารวดีสำคัญหลายชิ้น สำหรับความเป็นมาของภูเขาพระอังคารนะคะ ภูเขาพระอังคารเดิมชื่อภูเขาลอย เหตุที่เรียกว่าภูเขาพระอังคาร เพราะตามสมัยลายแทงพระธาตุพนมกล่าวไว้ว่าเมื่อพศแปดได้มีพญาทั้งห้านำพระอุลังคธาตุของพระพุทธเจ้าไปบรรจุที่พระธาตุพนม จังหวัดนครพนม โดยมีพระมหากัสสปะเถระและพระอรหันต์ห้าร้อยพระองค์เป็นประธาน อีกพวกหนึ่งได้นำพระอังคารธาตุของพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานบรรจุไว้บนเขาภูเขาลอยแห่งนี้นะคะ ตามประวัติว่าตามที่พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าสู่ปรินิพพานแล้วที่เมืองกุสินารา หลังจากถวายพระเพลิงพระบรมศพแล้ว โทนพราหมณ์ได้แจกพระธาตุไปแปดพระนครแล้ว อยู่ๆมามีเมืองหนึ่งไปขอพระธาตุทีหลัง พอดีพระธาตุได้แจกไปแล้วไปหมดแล้ว โทนพราหมณ์จึงเอาทะนานทองตวงเอาพระธาตุหรือขี้เถ้ามาให้ เมื่อได้พระอังคารธาตุจึงได้เดินทางกลับมาที่ทางอีสานใต้ พอถึงเขาลูกหนึ่งคือภูเขาลอย มีลักษณะรูปสวยงาม รูปร่างเหมือนพญาครุฑนอนคว่ำหน้า จึงมีความคิดว่าน่าจะนำพระอังคารธาตุบรรจุไว้ที่แห่งนี้ เมื่อลงความเห็นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว จึงสร้างสถานที่บรรจุพระอังคารธาตุไว้ที่ไหล่ทางซ้ายของพญาครุฑและเปลี่ยนชื่อภูเขาลอยเป็นภูเขาพระอังคาร ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาค่ะค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราไปไหว้พระทำบุญที่วัดเขาพระอังคารกันแล้วนะคะ เราก็จะมาแวะชิมอาหารที่ร้านบ้านนาถาวร ก็จะเป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับการท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้นะคะ เพราะนอกจากจะได้รับการเรียนรู้วิถีชุมชนที่เรียบง่ายและมีเอกลักษณ์เฉพาะชุมชนแล้ว ยังได้สัมผัสรอยยิ้มและการต้อนรับที่อบอุ่นสำหรับร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟที่เอ่อกึ่งคาเฟ่นะคะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ และก็น้ำก็จะเป็นสีฟ้ามีซุ้มให้เราเลือกรับประทานอาหารได้ค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ สวยมาก บรรยากาศคล้ายๆอยู่เมืองนอกเลยนะคะ เพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะค่ะสำหรับบ้านนาถาวรนะคะ ที่เที่ยวไม้ไผ่กระท่อมน้อยในทุ่งนาสีเขียวนะคะ พื้นที่สีเขียวที่เต็มไปด้วยอากาศดีๆ พร้อมเครื่องดื่ม ใครว่างก็สามารถที่จะขับรถมารับประทานอาหารพร้อมเครื่องดื่มที่นี่ได้เลยนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านถาวร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ที่ตั้งตั้งอยู่บริเวณหน้าเทศบาลตำบลถาวรนะคะ หาง่ายมากๆเลยค่ะ สำหรับทริปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ